สวัสดีค่ะ วันนี้มาทานพะโล้อีกนะคะอุ่นพะโล้เต็มหม้อค่ะพี่น้องเนี่ย อุ่นพะโล้เต็มหม้อจ้ะ สิกินข้าวแลงค่ะ มาเด้อมากินข้าวแลงนำกัน วันนี้ทานพะโล้กันนะคะ มาจ้ะ พะโล้เต็มหม้อเนี่ย โอ้ย ผมฟดค่ะนี่ เดี๋ยวสิตักใส่ถ้วยแล้วไปกินค่ะ กินนำกันบ่จ้า ผมเชียน นี่ สิตักพะโล้ เปื่อยดีดีพี่น้องเอ้ย เปื่อยยุ่ยดีปานหยัง เปื่อยแล้วก็ โอ๊ะ ฮ้อน เปื่อยโพดเนี่ยต้มถ่านแล้วมันเลยเปื่อยดี โอ้ฮ้อนนะ นี่ค่ะ ต้มถ่านแล้วเปื่อยดีดี นี่ค่ะ เด้อจ้ากินพะโล้นำกัน ไปตลาดไปเห็นขาหมู ก็อดบ่ได้ก็ซื้อมาอีก นี่ค่ะ อืม พะโล้นะ มันอุ่นให้มันเดือดเนี่ยนะ เปื่อยโพดเนี่ย เปื่อยเลยจนยุ่ย เปื่อยโพดเปื่อยโพด ตักเต็มถ้วยเลยนะคะ นี่จ้า ไข่ ไปไปกินนำกันบัดนี้ค่ะ พูดนะ โพดโพบ่เต็มถ้วยพูดนะ พูดนะคะเต็มถ้วย ไปกินนำกันได้บัดนี้มาเด้อ ไปกินข้าวแลงกับพะโล้นำกันจ้า มาเด้อมากินนำกันค่ะ